ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้สวยสภาพดีมากเลย เป็น Sunny neo ปี 2003 ครับตัวท็อปเลยนะครับ สภาพก็สวยกิ๊บกิ๊บเหมือนใหม่สีบอลทองเดิมโรงงานครับ 1.6 เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนๆครับคันนี้เครื่องสดๆเลย ขายราคาถูกมากๆด้วยนะครับ 57,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ ราคานี้สุดคุ้ม สีสันภายนอกเงางามครับ ภายในก็สวยเบาะหุ้มมาใหม่ๆเลย เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้เดินเรียบ ตัวเกียร์ออโต้เปลี่ยนครบทุกเกียร์ไม่ต้องรอร้อน แอร์เย็นจนหนาวครับ ยางอะไหล่ก็มีให้เล่มเอกสารชุดโอนครบ หลังคาเรียบๆครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก บอดี้สวยเงางามรอบคัน สีสันสวยเงาปิ๊งเหมือนใหม่ รีวิวดูกันรอบๆคันก่อนนะครับ สวยๆคันนะครับ คันนี้ใช้น้ำมัน 91 95 E10 ได้ครับ แก๊สโซฮอล์ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง 4 บาน สวยๆครับ แม็กสวยๆยางหนาๆยังใช้ได้ยาวๆ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ ซอยแบริ่ง มีบริการสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ คันนี้เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆ ภายในยังสวยครับ เบาะหนัง ตัดแผงสวิตช์ลายไม้ครับ ตกแต่งสวยๆเลย แผงสวิตช์นี่มาจากโรงงานนะครับเดิมๆ สไตล์ VIP จากโรงงานเลย กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน ภายในสะอาดนะครับ ไม่สกปรก แอร์เย็นจนหนาวเลยทีเดียวครับ หน้าสวยหลังสวยครับ เบาะไม่ขาดไม่โทรมครับ พร้อมใช้งาน ห้องเครื่องก็สวยเช่นกันครับ สะอาดเดิม ตัวบอดี้คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาสวยๆไม่มีชนหนัก หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ยางอะไหล่ก็มีให้ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ